สิบห้าวันนรก ทดลองการอดนอนของรัสเซีย ผลลัพธ์ที่สุดสะพรึง ในช่วงปลายปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นักวิจัยชาวรัสเซียได้ทำการทดลองนักโทษห้าคน โดยใช้สารกระตุ้นที่เป็นแก๊ส ทำให้นักโทษห้าคนนั้นตื่นตลอดเวลา ซึ่งเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า วัน พวกเขาถูกนำตัวมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปิดสนิท เพื่อที่จะสามารถควบคุมปริมาณออกซิเจนที่เข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นแก๊สจะไม่ทำให้พวกเขาตาย เพราะแก๊สจะเป็นพิษเมื่อความเข้มข้นของมันสูงขึ้น อยากรู้ไหมว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ การทดลองนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกล้องวงจรปิด ดังนั้นพวกเขาจึงมีเพียงแค่ไมโครโฟน และหน้าต่างขนาดเท่าช่องลมที่ทำด้วยกระจกหนา ห้า นิ้ว ที่ถูกนำไปติดไว้ณห้องพักสังเกตการณ์ ภายในห้องจะมีหนังสือและเตียงพับได้เพื่อเอาไว้เอนหลัง แต่ไม่มีที่นอน หมอน นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำ ส้วมและอาหารแห้งมากพอสำหรับนักโทษห้าคน สามารถกินได้เป็นเดือนๆ ซึ่งผู้เข้าร่วมการทดลองทั้งหมดเป็นนักโทษทางการเมืองที่ถือว่าเป็นศัตรูของรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงวันแรกๆ ทุกสิ่งทุกอย่างดูปกติดี ผู้ร่วมทดสอบแทบจะไม่มีปริปากบ่นเลย หลังจากที่มีการสัญญาณปลอมๆ ว่าพวกเขาจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระทันที หลังจากที่พวกเขาเข้าร่วมการทดสอบนี้ และมีข้อตกลงว่าพวกเขาห้ามนอนเป็นระยะเวลา สามสิบ วัน คำสนทนาและกิจกรรมต่างๆ ของพวกเขาถูกสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา ผ่านไปสี่วัน พวกเขาเริ่มจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เจ็บปวดที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตพวกเขาและน้ำเสียงในบทสนทนาของพวกเขาก็เริ่มหม่นหมองลงเรื่อยๆ ผ่านไปห้าวัน พวกเขาก็เริ่มพร่ำบ่นถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ที่พวกเขามาอยู่ ณ ที่ตรงนี้และเริ่มแสดงอาการหวาดระแวงออกมาให้เห็น พวกเขาเลิกพูดคุยกัน ไม่มีคำสนทนาใดๆทั้งสิ้น และเริ่มและเริ่มมากระซิบกระซาบกับไมโครโฟน และช่องที่ติดกับกระจกสองทาง มันแปลกมากที่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดคิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความเชื่อใจของผู้ทำการทดลองได้ โดยการทำให้เพื่อนหนึ่งในนักโทษที่ถูกขังอยู่ด้วยกันนั้นไม่สบาย ซึ่งตอนแรกนักวิจัยคาดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นผลจาก
แอด
ผ่านไปเก้าวัน นักโทษคนหนึ่งก็เริ่มตะโกนโวยวาย วิ่งไปวิ่งมาทั่วห้อง แล้วกรีดร้องด้วยเสียงที่สูงมากๆ เป็นเวลานานสามชั่วโมง หลังจากนั้นเขาก็พยายามจะแตะ จะตะเบ็งเสียงต่อ แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการทำเสียงแหลมออกมาเป็นชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งนักวิจัยที่คอยสังเกตการณ์นั้นสันนิษฐานว่าเส้นเสียงของนักโทษคนนั้นน่าจะฉีกขาด แต่สิ่งทำให้แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจที่สุดคือ พฤติกรรมของนักโทษคนอื่นๆตอบสนองการกระทำของเขา และพูด และพูดคนหนึ่งก็คือไม่ตอบสนองอะไรต่อการกระทำของเขาเลย มากกว่าคือ พวกเขาที่เหลือก็ยังกระซิบกระซาบใส่ไมโครโฟน จนกระทั่งมีนักโทษอีกสองเริ่มแผดเสียงออกมา ส่วนนักโทษอีกสองคนที่ไม่ได้กรีดร้องก็เริ่มหยิบหนังสือออกมาฉีก แล้วก็เอาแผ่นกระดาษมาเล่ามาลงบนใบหน้าของพวกเขาเอง หลังจากนั้นก็ส่องมันมาทางกระจกอย่างใจเย็นแล้วจู่ๆการกรีดร้องก็หยุดลงกะทันหันและกลับไปกระซิบกระซาบกับไมโครโฟนต่อ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปอีกสามวัน นักวิจัยที่ตรวจสอบไมโครโฟนทุกๆชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกนักโทษยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้ตรวจสอบเสียงอีกครั้ง และเขารู้สึกว่ามีความผิดปกติภายในห้อง ไม่ได้ยินเสียงนักโทษแม้แต่คนเดียว ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเมื่อเขาเช็คระดับการเผาผลาญออกซิเจนภายในห้อง ก็ยังแสดงให้เห็นว่าพวกนักโทษห้าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แน่นอน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นระดับออกซิเจนที่ห้าคนนั้นจะต้องไปใช้หลังจากที่ออกมาออกกำลังกายมาอย่างหนักซะด้วยไป
จบแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ถ้าใครอยากดูอีกก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ